นางสาวชญาภา ผิวพันธมิตร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปี ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านนาอ้อ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนเลยพิทยาคม ระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โรงเรียนวัดอินทร์ ตำแหน่งครู เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โรงเรียนวัดอินทร์ ตำแหน่งครูชำนาญการ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านหนองเพลางาย ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เมื่อวันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนชุมชนวัดบางไผ่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง รองผู้อำนวยการวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดเขมาภิรตาราม ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ รางวัลระดับเพชร กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ระดับประถมศึกษา ในโครงการขับเคลื่อน การยกระดับคุณภาพการศึกษา และประสิทธิภาพการศึกษาจังหวัด โดยผ่านคณะกรรมการการศึกษาจังหวัด รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลหมื่นคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม รางวัลครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันการแต่งคำประพันธ์ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ในโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลบุคคลแห่งการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมเป็นคณะทำงานส่งผลงานโรงเรียนเข้าประกวดในระดับภูมิภาค เรื่องการพัฒนาทักษะการคิด วิเคราะห์ และการแก้ปัญหาของนักเรียน โดยใช้กระบวนการเรียนการสอนแบบโครงงานเป็นฐาน Project Based Learning ระดับภูมิภาค ของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา คติประจำใจ อะไรที่ยากไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ถ้าอยากได้ต้องลงมือทำ